บัณฑิตนิลกาฬ บทที่เจ็ดสิบแปด ในเทือกเขาไต้อั้งซัว เต็งเฮาสถานใจวูบ ระหว่างซือแปกับหูหยินวิญญาณพูดพาย ที่แท้มีความสัมพันธ์ใดกัน หากคิดถามไทย ย่อมสร้างความลำบากใจแก่โก้ชิวเร้ง มาดว่าไม่สอบถาม ไม่แน่นักว่า สักวันหนึ่งอาจถูกนางสะกิดติดตาม พบข้อเท็จจริง ข้างหูแว่วเสียงหูหยินวิญญาณพูดพาย ฝากให้ถ่ายทอดบอกต่อซือแปที่ว่าในยามเดือนก้าสู่เอี้ยงจิว นี่เป็นความหมายใดกัน อาจบางที แม้แต่โก้ชิวเร้งก็ไม่ทราบ โก้ชิวเร้ง เอ่ยสืบต่อ ตีตีตามในทางพบผ่านร่องรอยประดิษฐการหรือไม่ นี่กลับไม่พบผ่าน หวังว่าตีตีสามารถช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง ย่อมแน่นอน เพียงแต่ข้าพเจ้าคิดใคร่ทราบความสัมพันธ์ ระหว่างฮูหยินกับประดิษฐการ สำหรับข้อนี้ฮูหยินกำชับไม่ให้แพร่งพราย อภัยที่ข้าพเจ้าไม่อาจตอบท่าน เต็งเฮาอับจนปัญญา ทั้งสองทุ่มเทท่าร่าง วิ่งตะเบิงไปตามทางหลวง เบื้องหน้าเป็นขุนเขาใต้อังซัวทอดขวาง ทั้งสองวกสู่ตะวันตก ในยามสนธยาบรรลุถึงตัวเมืองแห่งหนึ่ง เต็งเฮาจึงกล่าว เจ้เจ๊ พวกเรายังหยุดยั้งแวะพักเถอะ ตกลงแต่ก่อนอื่นจัดการประทังหิวก่อนเถอะ ผู้น้องเห็นพ้องด้วย ตีตีเมื่อได้รู้วิชาแปลสภาพ ทางที่ประเสริฐให้แปลเปลี่ยนรูปโฉม เพื่อไม่ต้องถูกคนสะกดรอยตาม เต็งเฮาผงกศีรษะ โคจรปานแปลเปลี่ยนเป็นนักศึกษาผิวกายดำเมื่อผู้หนึ่ง ทันที โก้ชิวเร้งปบมือชมเชย พางล้วงยาผงออกมาละเลงบนใบหน้า อิสตรีโสภาสคาร พันกับกลายเป็นสตรีกลางคน เขาหน้าสูบซีด อิดโรยนางหนึ่ง หัวร่อพางกล่าว เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราตอนร่วมทางนับว่าเหมาะสมกันนัก คำว่าเหมาะสมทำให้เต็งเฮาจิตใจว่าวิว ไม่ทราบจะกล่าวอะไรได้ โก้ชิวเร้งปลดแพรคลุมไหล่ซุกเก็บเอาไว้ ทั้งสองมุ่งสู่ตัวเมือง แวะเข้าเหลาสุราแห่งหนึ่ง ผู้รับใช้พอเห็นรูปโฉมนมพันทั้งสอง ถึงกับขมวดคิ้ว ทั้งสองฝ่ายไม่แยแสสนใจ เลือกโต๊ะมุมห้อง นั่งประจันหน้ากัน สั่งสุราอาหารมาดื่มกิน โก้ชิวเร้งพันกล่าวว่า ใช่แล้วเกี่ยวกับร่องรอยใบไม้วิเศษเก้าใบเคยไว้วานคนสืบเสาะหาหรือไม่ อ้อข้าพเจ้าพบผ่านเล่ากอไล่ลมขวาเงากลับลืมฝากฝังเรื่องนี้ต่อมันไม่เป็นไรระหว่างทางที่มุ่งสู่ใต้พวกเราย่อมพบผ่านกันอีกปากาวาจาห่วงสมองปรากฏเงาร่างสตรีงามผมขาวซึ่งอาศัยในวังวิญญาณพูดพายมีส่วนคับคล้ายเหมือนมารดาโก้ชิวเร้งสีหน้าสลดลงกล่าวว่า เรื่องสูญเสียความทรงจำของงี่บ้อมารดาบุญธรรมทำให้ข้าพเจ้าไม่สงบใจตลอดมาเต็งหาบังเกิดความระทดหดหู่หวนนึกถึงมารดาที่ถูกย่ำยีจนเสียชีวิต แต่แต้ซากังอันโฉดชั่วยังมีชีวิตอยู่เสียทีที่รับปาฏิหาริย์หลายครายังไม่อาจล้างแค้นให้กับนางดังนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนักเจ้เจ๊ข้าพเจ้าต้องสืบเสาะจนพบให้จงได้ ขณะโสนาพันเห็นผู้รับใช้สาวเท้าถึงหน้าโต๊ะยืนส่งม้วนกระดาษให้กล่าวว่า มีคนส่งจดหมายถึงนายท่านเต็งเฮาใจหายวูบรีบขี้ม้วนกระดาษออกเห็นขีดเขียนอักษรหวัดว่า รีบมุ่งมาแถบใต้ของตัวเมืองตอนท้ายวาดรูปน้ำเต้าสุราใบหนึ่งดูจากรหัสสัญญาณแสดงว่าเป็นเหล้าก่อไล่ลมขวาเงาส่งมาโก้ชิวเร้งกล่าวอย่างสงสัยใจ เป็นเรื่องราวใด เต็งเฮายืนส่งกระดาษไปโก้ชิวเร้งชะไม้ตามองแวบหนึ่งกล่าวว่า เป็นผู้ใดส่งจดหมายมาเล่าก่อผู้พี่ไล่ลมขวาเงามันเมื่อเรียกหาย่อมมีเรื่องสำคัญผู้น้องจะรุดไปพบทันทีโก้ชิวเร้งขายไม่ยอมยิ่งกล่าวว่าท่านคิดหวนกลับมาหรือไม่ย่อมแน่นอนแต่ภายในหนึ่งชั่วยามผู้น้องหากไม่หวนกลับมาเจ้เจก็สอหาโรงเตรียมพักผ่อนก่อนข้าพเจ้าจะสืบเสาะไปจนพบเอง ก็ได้ท่านไปเถอะเต็งเฮาออกจากเหลาสุราโลดแล่นสู่ทิศใต้ของตัวเมืองเมื่อออกจากตัวเมืองยังไม่พบเห็นร่องรอยไร่ล้มขวาเงาได้แต่วิ่งตะบึงไปตามทางหลวงเร่งรุดประมาณสามลี้ก็มาถึงเชิงเขาน้องเราเข้ามาเป็นซุ้มเสียงไร่ลมขวาเงาดังแว่วมาจากดงไม้ข้างทางเต็งเฮาถลันวูเข้าดงไม้ไปอย่างว่องไวและเห็นเล่ากอยืนแอบอิงลำต้นไม้ดังนั้นสึกเข้าหากล่าวว่าเล่ากอมีเรื่องใด เด็กหญิงที่ร่วมทางกับท่านเป็นผู้ใด เทวทูตวิญญาณพูดพายโก้ชิวเร้งอ้อนางขายบังเกิดจิตผูกพันต่อท่านเล่ากอรอเล่นแล้ว ในยามสนธยาที่ผ่านไปบัณฑิตขาวได้เข้าสู่เทือกเขาไต้อั้งซัวเต็งเฮาเลือดลมพุ่งพ่านระอุขึ้นสภาพการตายของเล่ากอกลัวอิดเหงียวพันปรากฏแก่สายตากล่าวเสียงทุ้มหนัก มีบัณฑิตขาวเพียงคนเดียวหรือ เราพบเห็นมันเพียงคนเดียวไม่ทราบมีสหายอื่นอีกหรือไม่ ผู้น้องขอล้างแค้นให้กับกัวเล่ากอไม่ทราบมันมงสู่สาธิตใด ตามเรามา หนึ่งชราหนึ่งชะกันดีดกายไปทางทิศตะวันออกห้าลี้มินานให้หลังมาถึงขุนเขาไปรูปอ่านม้าแห่งหนึ่งไล่ลมขวาเงาชะงักล่างลงกล่าวว่า มันเข้าสู่เทือกเขาด้านนี้เองเต็งเฮาสลายวิชาแปรสภาพฝืนคืนสู่โฉมหน้าดังเดิมปากกล่าวว่าผู้น้องแปรสภาพแล้วเล่ากอจดจำออกได้อย่างไรเฮ้เฮ้เฮ้ท่านเพียงแต่แปรเปลี่ยนสีผิวเข้าเมืองแล้วพอดีติดตามไปถึงมองปราดเดียวก็จดจำออกดังนั้นเขียนหนังสือถ่ายทอดวาจาแก่ท่านอ้อนับว่าประจวบเหมาะจริงๆถูกต้องหากไม่พบผ่านท่านผู้พี่ชราก็มิสามารถจัดการประดิษฐ์ข่าวได้เต็งเฮาพอได้ยินเสียงชายเสื้อปะทะลมอย่างแผ่วเบาจึงกล่าวมีคนมาแล้วพวกเราเร้นกายชั่วคราวดูว่าผู้มาเป็นใครทั้งสองเร้นกายอยู่หลังก้อนหินพริบตาต่อมาเงาร่างสายหนึ่งก็ผิวริ้วลงมาถึงเต็งเฮาตาคมวาวดุจสายฟ้ามองปราดเดียวก็จดจำออกว่าผู้มาเป็นใครร่ำร้องว่าหยุดไว้เงาร่างสายนั้นหยุดชะงักลงดูออกว่าเป็นบุรุษชุดเขียวย่างเข้าวัยกลางคนมันกวาดตาไปรอบข้างกล่าวว่าเป็นสหายท่านใดเต็งเฮาถลันวูบออกไปกล่าวว่า จดจำเราได้หรือไม่โอ้เซี่ยวเจกเจกอาคนเล็ก เยี่ยหอท่านเข้ามา บุรุษชุดเขียวนั้นคือบุตรชายไล่ลมขวาเงาและนางเฒ่าคฤธรซึ่งหลบหนีออกจากบ้านนามหุยเยี่ยหงอยามนี้ดำรงตำแหน่งฮู้จงกำรองหัวหน้าควบคุมป้อมจันทาและเป็นผู้ช่วยของบัณฑิตขาวหุยเยี่ยหงอสาวท้าก็หาเต็งเฮาประสานมือกล่าวว่าเซี่ยวเจกเจกฉะไหนมาถึงที่นี้ในยามนั้นไล่ลมขวาเงาพันถลันออกจากหลังก้อนหินตวาดว่าเดรัจฉานเจ้าสูงสักไปแล้วกลับเห็นเราขโมยเท่าเป็นสิ่งอัปยศอดสูหุยเยี่ยกงอสถานเฮือกคุกเข่าโคมลงก้าวอย่างหดหู่บิดาผู้บุตรอกตัญญู บิดาจะฟาดเจ้าตายคามือแววเสียงโครมใหญ่หุยเยี่ยกงอเกือกกิ้งไปวาเศษเต็งเฮาตะลึงลานวูบคิดไม่ถึงว่าเราก็จะลงมือต่อบุตรชายที่ไม่ได้พบหน้าไปเวลายี่สิบปีดังนั้นดีดกายไปขวางหน้ากล่าวว่าเล่ากอไม่อาจทำเช่นนี้ไล่ลมขวาเงากระชากเสียงว่าเดรัจฉานนี้ทำร้ายเรากับภรรยาเท่าต้องแปรพักเป็นศัตรูกันหุยเยี่ยงหอคุกเข่าคืบคลานในเบื้องหน้ากล่าวเสียงสั่นสะท้าน บิดาผู้บุตรทราบความผิดแล้วยินดีรับการพิจารณาโทษตามกฎของครอบครัว หางตาไล่ลมขวาเงาปรากฏหยาดน้ำไหลซึมออกสองหยดโบกมือกล่าวว่า เห็นแก่หน้าเสี้ยวเจกเจกเจ้า จะอภัยละเว้นเจ้าสักคราลุกขึ้นมาเถอะหุยเยี่ยกงอกล่าวขอบพระคุณยืดกายขึ้นถามด้วยน้ำตาคอหน่วย มารดาสบายดีหรือเฮ้อ แทบถูกเจ้าทำร้ายจนข้างใจตาย นับเป็นผู้บุตรอกตัญญูไล่ลมขวาเงาแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองแต่น้ำตากับไหลรินพรั่งพรูแสดงออกถึงความรักความผูกพันของบิดาที่มีต่อบุตรหุยเยี่ยงหอสาวเท้าไปสองก้าวก้าวเสียงสั่นเครือบิดาผู้บุตรสำนึกถึงความผิดแล้วการก่อนไม่รู้ความสร้างความกระทบเทือนใจแก่บิดามารดาผู้บุตรนับว่าแม้ตายก็ไม่อาจไถ่ถอนความผิดไล่ลมขวางเงาสะอึกไปเกาะกุมสองไหล่ของบุตรชายแย้มยิ้มทั้งน้ำตากล่าวว่า เด็กเอ่ยเจ้านับว่าเติบใหญ่แล้วบิดาอภัยที่ผู้บุตรยังไม่อาจอยู่ปฏิบัติท่านทุกเช้าค่ำชั่วคราวเราทราบเสี่ยวเจกเจกเจ้าถ่ายทอดภารกิจเจ้าต่อเราแล้วเต็งเฮาเห็นบรรยากาศขี้คายลงจึงกล่าวที่นี้ไม่สะดวกกับการสนทนาเยียกงอท่านยังไม่อาจแพร่งพรายศักดิ์ศรีพวกเราไปยังส่วนลึกของดงไม้ไล่ลมขวาเงาดีดกายนำหน้าเต็งเฮาและหุยเยียกงอโลดแล่นตามติดไปได้ประมาณครึ่งหลีเข้าสู่เขตดงไม้เต็งเฮาจึงซักถามขึ้นเยียกงอ ท่านติดตามบัณฑิตขาวมากระมัง มีเพียงพวกเราสองคนยังมีคนของป้อมจันทราเข้าสู่เทือกเขากว่าสิบคนเป็นบุคคลเยี่ยงไร มุทิตาใจเหี้ยมผู้วิเศษเสเพเสียงกวงงักยังมีซื้อแป๋เหล่าเจ้าเบญจทิศและพวกเต็งเฮาร้องโพ่งว่าผู้วิเศษเสเพสังกัดป้อมจันทราแล้วหรือ ไม่ผิดเป็นเรื่องไม่นานมานี้เองไม่น่าเล่าเฮ่งจือขียังได้ครอบครองกระโหลกผ่านเลือดเนื้อนำไปคุกคามผู้กล้าก้าวประสาทเพียงแต่มันกลับเสียชีวิตด้วยกระโหลกผ่านเลือดเนื้อเองไม่ทราบเฮ่งจือขีมีความเป็นมาอย่างไร มันเป็นศิษย์ผู้วิเศษเสเพป้อมจันทาระดมยอดฝีมือมุ่งหมายยังเทือกเขาไต้สัวด้วยจุดประสงค์ใดหุยเยียกหงอกล่าวว่า ฟังว่ารังของพรรคเทพมังกรอยู่ในเทือกเขานี้มีเรื่องเช่นนั้นตอนนี้ยังไม่แน่ชัดเป็นสายสืบป้อมเรารายงานกลับไปว่าในเทือกเขามีเทวทูตมังกรเคลื่อนไหวอยู่เมื่อเป็นเช่นนี้พรรคเทพมังกรกับป้อมจันทราคงอยู่ในสภาพไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันไม่ทราบสืบเนื่องจากข้ออริบาดหมางใด เปลือกนอกสืบเนื่องจากสาขาป้อมจันทราถูกล้มล้าง บริวารของป้อมประสบภัยซ้ำซ้อนแต่เบื้องหลังมีพรรคเทพมังกรตั้งตัวเป็นศัตรูอย่างเปิดเผยบังอาจโยกรอนรากฐานป้อมจันทราคาดว่ามีแต่แต้ซากังที่ร่วงรู้เพียงคนเดียว เต็งเขาผงกศีรษะเห็นพ้องกล่าวว่า แล้วเหตุการณ์ที่ป้อมจันทราชุมนุมเหล่าเจ้าสำนักมาตรฐานตะเตรียมรับมือบัณฑิตนิลกาฬมีผลคืบหน้าอย่างไรบ้าง แต่ซากังวางแผนไว้หลายขั้นมุ่งจัดการบัณฑิตนิลกาฬโดยไม่ใช้วิชาฝีมือแผนการอันใด ความนี้มีแต่คนสนิทเพียงสองสามคนที่ทราบได้บัณฑิตขาวเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นทั้งนี้เพราะพวกมันอยู่ในฐานะพ่อตาบุตรเขยในยามนั้นเองเสียงกู่อันเกรี้ยวกราดแว่วมาแต่ไกลหุยเยี่ยงหอขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่า บิดาเสี่ยวเจกเจกข้าพเจ้าต้องไปแล้วไล่ลมขวาเงามิอาจปกปิดความผูกพันที่มีต่อสายเลือดของตัวเองได้กล่าวอย่างพุ่งพล่านเด็กเอ่ยเจ้าคิดใคร่ไปแล้วพวกมันส่งสัญญาณลับเรียกหาผู้บุตรมิอาจไม่ไปไล่ลมขวาเงาระบายลมหายใจยาวผงกศีรษะอย่างอับจนปัญญาหุยเยียกงอคุกเข่ากราบกรานกล่าวว่า บิดาบุตรอกตัญญูขอกราบลา ยืดกายขึ้นคารวะต่อเต็งเฮากล่าวว่าเสี่ยวเจกเจกพบกันใหม่ในเทือกเขาจบคำดีดกายไปอย่างรวดเร็วไล่ลมขวาเงา มองตามเงาหลังบุตรชายจนลับตาเนิ่นนานยังไม่ส่งเสียงเต็งเฮาทราบความรู้สึกของเล่ากอเป็นอย่างดีบุตรชายพัดภาคจากไปเกือบยี่สิบปียามเมื่อพบหน้ากันพันพรากจากมิว่าผู้ใดอดสลดหดหู่ไม่ได้พร้อมกันนั้นเต็งเฮารู้สึกเสียใจทางนี้เพราะหุยเยี่ยหอปะปนในป้อมจันทาเป็นเจตนาของตนดังนั้นตะกุตะกักว่า เล่ากอผู้น้องเสียใจทำให้เล่ากอสองพ่อลูกมิอาจอยู่ร่วมกันหน้าหัวร่อเราเข้าใจว่ามิมีบุตรเยี่ยงนี้แต่แรกแล้วหากไม่ใช่ท่านตักเตือนมันกลับตัวกลับใจยังไม่ทราบว่ามันมีบั้นปลายอย่างไรหรือจะให้เรานำพามันกลับบ้านยึดถือเป็นสมบัติอันหวงแหนไปกันเถอะทั้งสองพุ่งออกจากดงไม้วิ่งตะบึงสู่ส่วนลึกของเทือกเขาเต็งเฮาอดร้อนรุ่มใจไม่ได้ทางหนึ่งหวนนึกถึงโก้ชิวเร้งรอคอยตนไปเวลานานยังไม่หวนกลับไปยอมต้องคุณเคืองใจยิ่งอีกทางหนึ่งตามคำบอกหุยเยี่ยหอป้อมจันทาทุ่มเทยอดฝีมือออกมาเป็นจำนวนมากหากพบผ่านมุทิตาใจเหี้ยมที่ครอบครองกระบี่ศิลารายชักชวนพวกพ้องกุ้มลุมตนผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิด โลดแล่นผ่านขุนเขาหลายลูกมาถึงพื้นเขาแถบหนึ่งพันเห็นเงาร่างสายหนึ่งกีดผ่านไปว่าพอสู่ไรเขาไล่ลมขวาเงาเก่าเบา นั่นเป็นบุตรชายเราเต็งหาวชะลอท่าร่างลงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะติดตามไปสำหรับเล่ากอพยายามอย่าปรากฏกายขึ้นไม่ต้องกังวลเราจะปฏิบัติไปตามสถานการณ์เต็งเหาพันดีบขวับเข้าสู่ไรเขาเบื้องหน้าเป็นดงศิลาระเกะระกะเงาร่างสายหนึ่งเขียวหนึ่งขาวยืนหยัดอยู่เต็งเหาเรียบเร้นกายอยู่หลังโขดหินได้ยินเงาร่างสีเขียวกล่าวว่าจงกำหัวหน้าควบคุมตามลายทางบริวารไม่พบเห็นร่องรอยใด แน่นอนฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่จัดตั้งสำนักอยู่ที่เชิงเขา ตอนนี้คิดเคลื่อนไหวอย่างไร ท่านรุดหน้าไปติดต่อกับพวกผอง เราจะตามไปสมทบ หุยเยี่ยหอ รับคำวิ่งตะเบิงไป เต็งเฮาทราบว่าหุยเยี่ยหอจงใจปรากฏกาย ชักนำตนมาพบพานบัณฑิตขาว รอจนเงาร่างหุยเยี่ยหอหายสาบสูญ เต็งเฮาจึงผิวกายไป กล่าวเสียงเย็นเยียบ บัณฑิตขาวยินดีที่ได้พบ บัณฑิตขาวหันขวับมา โพ่งว่า นักศึกษาพเนจร เต็งเฮาตาสัตว์ประกายโชติช่วง เข็นเสียงว่า บัณฑิตขาวท่านคิดไม่ถึงกำมัง หากแม้นท่านคิดร้องขอความช่วยเหลือ ก็กระทำแต่เนิ่นๆเถอะ